สวัสดีครับ อยู่กับพ่อน้องคุณครับ คลิปนี้พ่อน้องคุณสิพาย่างหมูครับ ย่างหมูสามชั้นกินแซ่บๆครับ ย่างหมูสูตรนี้กับพี่น้อง เอฟ ซี แนะนำมาเด้อครับเด้อไปครับไปเริ่มเฮ็ดไปพร้อมกันครับ อันนี้เป็นหมูสามชั้นครับ หมูสามชั้นที่พ่อน้องคุณเสียบมาย่างเนาะ ย่างหมูสามชั้นอีกคือเก่าครับกินนี่แซ่บนุ่มปากดีขนาดครับพี่น้องคลิปก่อนๆพ่อน้องคุณเนาะติดใจครับ แต่มื้อนี้เสียมาเฮ็ด คนละสูตรครับ สูตรหมักหมูมื้อนี้พ่อน้องคุณใส่เป็นสูตรของหยวยเนาะครับเนาะที่พ่อน้องคุณเคยเฮ็ดหยวยสูเบิ่งครับ มีเครื่องหยวยครับก็จะมีพริกแห้ง ตะไคร้ใบมะกรูดครับกระเทียมข่า แล้วก็กะปิครับกะปิแล้วก็พริกไทยนี่นะครับเอามาตำใส่กันเนาะครับเนาะ เป็นสูตรของหยวยครับ พี่น้องเพิ่นแนะนำมาเนาะ ลองเอาสูตรของหยวยหมักใส่หมูย่างลองมึงครับ พี่น้องว่า น่าจะหอมดีนะครับเนาะก็เลยบอกให้พ่อน้องคุณลองเฮ็ดให้เบิ่งครับพ่อน้องคุณก็จัดไปครับนี่ครับ มาตำใส่กันครับ ตำเครื่องย่างนี่เราก็ต้องตำให้ละเอียดแน่เด้อครับเด้อเพราะว่า มันสิหยานะครับเนาะเวลากินครับ ตำแล้วกับกะปิครับตามด้วยกะปิเนาะก็สิใส่อย่างเล็กละหน่อยครับใส่หลายคือตุ๋นบ่ได้เนาะ คือที่มันคลิปก่อนๆพ่อน้องคุณเฮ็ดตุ๋นเฮ็ดหยวยนะครับใส่หลายบ่ได้ครับเพราะว่า เราเอามาแค่หมักเนาะหมักหมูแล้วไปย่างครับพี่น้อง พอหอมๆกลมๆครับ นี่แต่พอคุณกับครั้งแรกนี่ครับหมูหมักสูตรนี่ครับ เอาไปลงใส่หมูเลยครับตำเสร็จเรียบร้อยครับ ลงปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวครับ ปรุงคือหยวยนะครับเนาะแต่ส่วนผสมส่วนปรุงเข้ากับเฮ็ดหน่อยลงครับ น้ำตาลชูรสครับใส่ลงไปครับ ตามด้วยรสดีครับ นี่ นี่ก็ซอสพริกครับใส่ยางเล็กละหน่อยครับอืม ผงกะหรี่ครับ เครื่องเทศครับ น้ำกระเทียมดอง จากส่วนหนึ่งครับเพิ่มสีสันครับซีอิ๊วดำครับ ซาวเลยครับซาวคลุกให้เข้ากันครับพี่น้อง บ่เป็นแต่เข้ากันง่ายก็หยอดน้ำซอยครับนี่ ซาวครับซาวไปใส่มาก็ลืมครับ คุณคุณลืมซอสหอยครับนี่ เพิ่มความเข้มข้นครับ โอ้เครื่องปรุงหลายค่ะขนาดจะเป็นรสชาติใดเนาะเนี่ยครับ <laughs> เบิ้งมารุ่นมาชมกันครับนี่ครับพอคุณหมักเรียบร้อยครับ หมักหมูเสร็จพอทุกคนก็จะ ไปตำน้ำจิ้มครับดังไฟเสร็จเนาะดังไฟไว้ก่อนครับแล้วก็มาตำน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มพอคุณก็ใส่เป็น พริกสดครับพริกแดงพริกเขียวครับผสมกันโลดครับพี่น้องกระเทียมครับ รากผักชีครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตำครับตำให้ละเอียดนะครับเนาะ พอตำละเอียดเสร็จพ่อน้องคุณก็ ปรุงรสชาติครับใส่น้ำตาลครับน้ำตาลทราย เพิ่มความหวานครับพี่น้องของน้ำจิ้มครับ ปกติพ่อน้องคุณจะเป็นใส่น้ำน้ำเชื่อมครับจะเชื่อมน้ำตาลทิ้งไว้เนาะได้ใส่ ปรุงอาหารครับแต่มันเบิดครับก็เลยใส่เป็นน้ำตาลทรายแทนครับคลิปนี้ครับ ตำน้ำตาลแตกๆกับตามด้วยผงชูรสครับนี่ผงนัวครับพี่น้อง รสดีครับ น้ำปลาครับ รสชาติก็จะออกไปเปรี้ยวๆหวานๆเนี่ยครับพี่น้อง น้ำจิ้มคอหมูย่างของพ่อนุคุณครับนี่ครับ เติมน้ำจากหน่อยครับ เพื่อจะให้จำนวนของน้ำจิ้มเราได้หลายขึ้นครับพี่น้อง นี่ครับ บีบบักนาวใส่ครับ คนคุณใส่เป็นบักนาวจาก หน่วยหนึ่งครับลูกหนึ่งเนาะก็ตามด้วยน้ำบักขามเปียกครับนี่ คักขนาดนี้ครับนะหอมครับบีบบักนาวใส่นะคุณคุณขอชิมครับ ชิมอีกรอบนึงครับพี่น้อง <laughs> โอ้คักขนาดครับ เทลงใส่ถ้วยเลยครับ นี่ ตามด้วย ถั่วป่นครับ ตะไคร้ครับ ตามด้วยหอมป้อมครับนี่ครับน้ำจิ้มพ่อคุณเป็นเอเชียครับ ไปครับไปย่างหมูเลยครับ ทานพ่อคุณก็ได้พร้อมแล้วครับนี่แดงดีขนาดนี้ครับ โอ้ทานกาดีขนาดครับพี่น้อง กากับไล่ประโยชน์ครับ <laughs> นี่ปกด้วยขี้เถ้าครับ <laughs> ย่างหมูนี่ไฟแดงแหงเลยบ่ได้เด้ครับ สันดำสันไหมนะครับเนาะหมูที่หมักลงไปครับ เหลืองโอ้สีสันเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเหลืองผงกะหรี่เดียบเนี่ย นี่ วางใส่ไฟได้หอมครับพี่น้อง กลับด้านครับนี่ ว้าวคักขนาดนี้ครับหอมครับโอ้หอมเครื่องขนาด นี่ครับเหลืองอมเสริมครับสูตรนี้ครับเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง ไปลองเบิ้งนะครับเนาะ ไปลองไปเฮ็ดกันเบิ้งครับเป็นกับแก้มชั้นดีได้คือกันนี้นะครับนะ นี่ครับ นี่ครับขนาดไฟบ่แห้งก็จะเริ่มมีดำครับมันใหม่ ใหม่เครื่องครับเครื่องมันหลายนะครับเนาะ เครื่องที่เราตำใส่ครับ พูดนะครับ <laughs> โอเคครับหมูพ่นคุณก็ได้สุกแล้วนะครับเนี่ยครับนี่ครับโอ้เป็นตาแซ่บครับ เหลืองดีขนาดครับเนี่ย นี่ ขนาดหอมครับ ไปครับ เอาขึ้นจากไฟเลยครับเดี๋ยวมันดำกว่านี้ดินะครับนะ <laughs> โอ้ครับหอมครับเป็นแซ่บครับ นี่ ก่อนไปหั่นหมูครับพ่อน้องคุณก็จะลวกเส้นครับเป็นเส้นมีเส้นเล็ก เส้นก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับพี่น้องนี่ เฮ็ดเป็นคำๆโลดครับเนี่ยครับ พันผักกินน้ำจิ้มครับ ย่างหมูพันผักใส่เส้นนี่คักขนาดนี้ครับเนี่ยพันเป็นคำครับกินเมียงอีกครับคลิปนี้ครับ ถ้าสูตรหมักหมูคนละสูตรครับเอาไปลองมือครับแล้วแต่ผู้มักครับ ยอดเมืองคลิปพอนุคุณได้นะครับเนาะ นี่ครับเฮ็ดเป็นคำๆเลยครับพี่น้องเอากระเทียมเจียวโรยจังหน่อยครับเพื่อ เพิ่มความหอมครับนี่ นี่ ขนาดนี้ครับพี่น้องเนี่ย ไปลองมือนะครับเนาะเฮ็ดคือพ่อคุณนี่รสเนี่ย แซ่บครับพี่น้องพ่อคุณคิดว่าเนาะบ่ทันได้ชิมให้ดอก หั่นหมูลงเสิร์ฟครับหั่นลงมาเลยครับ หั่นเป็นคำเป็นคำนี่ครับ โอ้คักขนาด นี่ เป็นแซ่บครับพี่น้อง พันผักครับผักหลายอย่างครับ สะระแหน่หอมเปรย์ ผักสลัดครับผักแพรว ผักโหระพานะครับเนาะ นี่โอ้คักขนาด ชิมก่อนครับพี่น้องนี่ชิมแต่หมูก่อนนะครับเนาะว่ารสชาติหมักสูตรนี้เป็นแบบใดครับ นี่ครับโอ้คักขนาดนี้ครับพี่น้อง หอมเครื่องขนาดครับนี่ครับกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคักนี่ แต่คลิปนี้ผมควรจะมาพันเมียงครับ พันใส่ผักใส่เส้นเนาะจิ้มรสเด็ดครับ นี่ครับ ผมควรจะพันใส่ ผักให้เบิ้งจะค้ำครับ นี่ครับเส้นเอากระเทียมเจียวใส่ไว้สิพ่อให้ติดกันครับก็ติดกันแน่ครับนี่ครับ <laughs> นี่โอ้คักขนาดครับโหระพาใส่ครับ ผักอย่างมีก็ใส่ลงไปครับสะระแหน่ครับนี่ เพิ่มความหอมครับพี่น้อง คือทรงคำใหญ่อะไรนะครับเนี่ย เอา ตอมเข้าไปครับ ตอมเขา น้ำจิ้มราดเลยครับบัดนี้พี่น้อง อ่ะ ราดลงไปครับน้ำจิ้มรสเด็ดครับหอมๆครับพี่น้อง ไปครับ อื้อหือ อืม โหระพาพี่น้อง ข้าวเหนียวจะคำ ข้าวเหนียวจะคำพี่น้อง โอ้ตะหมักก็แซ่บลง อื้อหือ อีกก่อน นี่ เส้นหมี่ครับ อืม หอมเปรี้ สะระแหน่ หอมป๊อบ ใส่ลงไป เป็นโหระพาครับ หอมครับ โอ้ยคำใหญ่ๆ <laughs> เอา เอา เป็นไง พี่น้อง เข้าปากว่าพี่น้องวะ เอา มาครับ อืม เส้นนี้เขาท่าพี่น้องไปกันดีได้ดีขนาด ขอโทษขออภัยครับคำใหญ่หดลดลงละ <laughs> คำน้อยๆเข้าปากก็หลุม พันเมียงประมาณนี้พี่น้องพันเมียงใส่หันใส่นี่ไปคำใหญ่ซ้ำ เนาะใส่ซ้ำนี้ก่อนกินน้ำก้นเรา นี่ หาพี่น้องมา อืม โอ้ขนาด อืม ผักเนี่ยมันผักคำใหญ่พี่น้องเนาะ <laughs> คำน้อยมันก็ แบบคำน้อยๆครับ อ๋อ อันนี้ก็แบ่งครับมันยังใหญ่นะมันนี่พร้อมเนี่ย โอ้ เดี๋ยว คนคนคอกินเมืองไปคำสุดท้ายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ไปครับ